สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับก็มาพบกับอาร์มอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะซึ่งคลิปนี้มาแน่นมากเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้จะไปงานพี่แจ็คนะฮะงานวันเกิดแต่ว่าคลิปนี้อาจจะอัพตอนที่อันนี้เขาเรียกว่าตอนถึงงานแล้วใช่ไหมเพราะว่าเดี๋ยวคนจะรู้ว่าแต่งอะไรมานะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เน้นเบาๆนะแต่วันนี้ที่ทำคลิปมาเพราะว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปนะฮะซึ่งสอนน้องๆที่มีตาชั้นเดียว น้องๆที่ตาหลบในน้องๆที่อยากตาชัดที่อยากตาสองชั้นใช้แบบนี้ นี่คือแปะตาด้วยวันนี้นะฮะคือจริงพี่ทำตามาแล้ว แต่พี่วันนี้พี่ต้องการตาที่มันชัดขึ้นพี่เลยแปะตาขึ้นมาเพื่อเห็นไหมมันดันขึ้น แต่ขอบอกนะจ๊ะดูไม่ออก เพราะว่าพี่มี item นี่เลยนะฮะ เจ้าตัวนี้ Hello Eye Tape ซึ่งเป็นเทปติดตาต้องเล่าก่อนเพราะว่าคนที่เคยแปะตาสองชั้น ไม่ว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าเคยใช้มาหมดแล้วไม่ว่าจะยี่ห้อนู่นนี่นี่นั่น หรือใช้เทปแปะแผลในการตัด แต่ก็ยังไม่เนียนอย่างแรกคือหลุดหลุดไม่พอไม่สามารถแปะอายแชโดว์ทับได้ คนดูรู้คนดูโป๊ะผู้ชายแปะนี่ดูรู้ตลอดเพราะว่าแต่ก่อนพี่ก็ใช้แบบนั้น จนมาเจอตัวนี้ซึ่งเฮ้ยมันเป็นลักษณะอย่างนี้จ้าเป็นผ้าตาข่ายแล้วแปะแล้วเนียนมากใครเคยเห็นแบบว่าวิกที่แบบว่าเขาใช้ตาข่ายแปะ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 ตัวนี้เหมือนกันแล้วที่สำคัญโอ้โหทนนานใช้ได้หลายรอบแล้วคุ้มมากๆเดี๋ยวไปดูวิธีการแปะดีกว่าว่าแปะยังไงแล้วเดี๋ยวมาสาธยายให้ฟังว่าเราซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างจ้า แล้วมาถึงวิธีการติดง่ายๆนะครับ อย่างแรกคือแนะนำเลยว่าให้ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ก่อนที่เราจะทาครีมบำรุงอย่างเงี้ยก็เป็นช่วงที่เราจะแปะแล้วมันจะอยู่เนียนนานที่สุดแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัว Hello อันนี้นะฮะ Hello Eye Tape ตัวนี้สามารถแบบว่าถ้าแต่งตาแล้วก็สามารถแปะทับได้อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าถ้าจะให้มันเหนียวแน่นทนนานจริงๆเนี่ยแนะนำว่าเนี่ยหน้าสดเราแปะดีที่สุดก็คืออย่างแรกคือเอากระดาษมาเช็ดเช็ดตรงไหนล่ะ หากระดาษไม่เจอใช้สำลีเช็ดก่อนก็ได้อะ เช็ดไม่ให้มันมีความมันตรงเปลือกตาแล้วก็อย่าเพิ่งทาครีมอะไรตรงตาเลยเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็มาดูก่อนในอุปกรณ์เนี่ยมันแกะออกมามันก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมตัวเทปกับตัวกาวให้ นะฮะอย่างแรกคือเรามาดูก่อนว่าเราจะเอาชั้นที่ไหนเราดูชั้นเดิมของเราก่อน เห็นปะ ไม่เห็นจะซูมให้ซูมอีก ซูมเข้าไปเห็นทั้งสิวทั้งซูมมาอันนี้คือชั้นตาเดิมของพี่ซึ่งพี่ทำมาแล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้พี่ต้องการให้มันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ก็จะต้องแปะทับบริเวณที่มันสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงก็จะให้มันอยู่ประมาณนี้ เพื่อจะเอาเบ้าตาที่แบบอลังการงานสร้างแล้วเทปมันออกมานะคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนสระอีเห็นปะเห็นไหม เป็นลักษณะตาข่ายอย่างนี้ อย่างแรกคือเราจะแกะมาเวลาแปะเนี่ยคือเราเอาด้านโค้งขึ้นนะไม่ใช่เอาด้านโค้งลงเห็นปะวะ มันบางมากซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้ก็คือว่ามันจะเป็นแบบมีมันจะเป็นของเมืองนอกที่มันมีทำแบบพวกวิกที่จิกหนังหัวอะไรเงี้ยก็จะเป็นใช้หลักสูตรเดียวกันแต่นี่ทำสำหรับตามันก็จะโอเคขึ้น นี่เห็นปะมันก็จะเป็นลักษณะตาข่ายอย่างนี้เลยบางๆบาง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 เบา มันจะเนียนเพราะว่าพี่ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้ตัวนี้มาแล้วก็เอากาวเนี่ยฮะทาเข้าไปบางๆบริเวณตัวเทป อุ้ยแม่ล่วงล่วงล่วง กาวนี้มันก็ดีนะตรงที่แบบว่ามันไม่เหนอะหนะพี่ก็จะวางไว้ประมาณอย่างนี้ก็ได้ครับแล้วค่อยๆแตะ พี่จะวางส่วนมากพี่จะถนัดวางไว้ตรงหลังมืออย่างเงี้ย แล้วค่อยๆแตะนิดนึงแตะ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 ให้ทั่ว ซึ่งถ้าระหว่างวันมันเกิดหลุดหรือว่าหลุดขึ้นมาจริงๆมองเห็นไหมไม่เห็นนะมันเนียนมากเห็นปะไม่เห็นเลยพี่แปะให้ดูดีกว่าจะได้เห็นความแตกต่าง เสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยใช้เทปเนี่ยสะกิดขึ้นมาอย่างนี้ เห็นปะ เสร็จปุ๊บเราก็มาแปะทับชั้นตาเดิมของเรา เรื่องวันนี้พี่แปะสูงนิดนึง มันดีจริงๆลูกแล้วเนี่ยแปะอันนี้วางไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราค่อยๆใช้นี่แตะแตะนะฮะ แตะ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  แล้วมันแบบไม่ตกอ่ะให้ดูความเห็นความแตกต่างปะอ่ะนี่ที่ลืมขึ้นละ เห็นความชัดไหม อันนี้จริงๆอ่ะร้อยมันแห้งนิดนึง มันจะดีกว่าแบบดีกว่ายิงอย่างอื่นๆเลย รอ แล้วเราลืมขึ้นเห็นความสูงปะแล้วตาจะชัดมากแล้วถ้าเกิดน้องผู้หญิงที่แต่งเงี้ยโอเคแล้วน้องผู้ชายแปะยังไม่รู้เลยรู้ปะล่ะแต่นี่กาวมันยังไม่แห้งนี่ไงพี่ดันลืมไง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้นเราไปลองดูดูสิเห็นไหมบอกแล้วว่าวิธีแปะง่ายมากๆใครที่แบบว่าแปะไม่เป็นทำไม่ได้นี่โอ้โหใช้สูตรวิธีนี้นะไงรับรองว่านอนได้ตาที่ชัดมากและก็คือว่าหลังจากที่เราแปะใช่ไหมเราก็แต่งหน้าอะไรตามปกติเนี่ยคือแต่งหน้าปกติเราจะดูไม่รู้เลยให้ตายังไม่รู้เรายิ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยติดขนตาปลอมไปปุ๊บโอ้โหตาสะพรึงแน่นมากลองไปหาใช้ดูตัวนี้อยู่ทนอยู่นานความมันจากตานี่เรียกว่ามันไม่ได้ไหลลงมาเพราะว่าบางตัวเนี่ยพอเจอความมันแล้วหลุดใครที่เคยไปซื้อแบบพวก6 ล้าน 60 บาททุกอย่างใครไปซื้อแบบกาวแบบเฮ้ย10 กว่าบาทเนี่ย ลืมไปได้เลยตัวนี้ถ้าน้องใช้ตัวนี้น้องจะรู้เลยว่าความเนียนและความเป็น professional เนี่ยมันจะเป็นยังไงไปหาดูซากา Hello i Tape เดี๋ยวพี่จะทิ้งไลน์และ IG เนี่ยสั่งด้านล่างนี้ไว้ให้นะฮะน้องๆก็ไปสั่งแล้วก็บอกเนี่ยแคปหน้าก็ได้ว่าพี่หนูอยากได้ตัวนี้ลองดูซาแปะไม่ยากไม่ยากนะไม่ยากจริงๆเห็นวิธีแล้วว่ามันไม่ยากเพราะฉะนั้นเราไปลองมาใช้ดูซานะฮะรับรองว่าจะลืมตัวเก่าๆและเนี่ยตาน้องมันจะฉ่ำขึ้นแล้วแบบคือบางคนเนี่ยไปซื้อของญี่ปุ่นมาแพงก็แพงแต่ก็ไม่ดีแล้วตัวนี้มันคิดดูสิได้กี่อันนะเดี๋ยวนะจำไม่ได้ว่าได้กี่อันเนี่ยแต่ว่าเนี่ยคือแกะออกมาแล้วมันมีอีกตั้งหลายอันอะซึ่งมันใช้ซ้ำได้ปกติใช้แล้วทิ้งถูกไหมแต่เนี้ยใช้ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกได้แล้วน้องจะได้มีความตาที่ฉ่ำเหมือนพี่เห็นไหมว่าเราแต่งมันจะดูเฮ้ยมันสวยมันจะแน่นยังไงก็ลองดูเหมือนหัวเป็นมะเร็งไหมแต่จริงๆคือปีกนะเว้ยนะไปหาเราดูซ่าซ่ายังไงแล้วก็เดี๋ยวใช้แล้วเป็นยังไงก็อย่าลืมมาเม้นบอกพี่ด้วยนะฮะรับรองคุ้มตัวนี้รับรองว่าเป็นอีก item หนึ่งที่เลิศมากๆไปแล้วแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะฮะ